แม่นครับ
เออเนี่ย
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เจาะเม็ดเดียว อ่า
กราบนมัสการครับผม
ที่ล่ะ เอาเอามาติดตามแนวทาง
ครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเลข ประมูลบนเนาะเลขซองประมูล
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเที่ยวที่แล้วก็อาจารย์เจาะใส่แปดเจ็ด เลขไปออกล่างเจ็ดแปด
ครับ
ว้าย
ท่านผู้ชมนะครับผม
อ่า เงือดไหล
นะครับ
<laughs> ซื้อบนแถมล่าง
แปดเจ็ดนะครับ
<laughs> อ่า
นะครับ มาล่างนะครับผม
มางวดนี้เลขซองประมูลจะเดินต่อหรือว่า
ครับ
จะ พิเศษ หรือยังไงให้พิจารณากันเป็นแค่แนวทาง เพราะว่า
ครับผม
ผู้ใหญ่ใจดีเที่ยวนี้พิเศษเพิ่น เจาะมาให้ เอฟ ซี
ครับ
ทั่วไทยทั่วโลกแขนแขนสามตัวชุดเดียว
สามตัวชุดเดียว
ชุดเดียวแขนแขนเลย
สามตัวตรงเลยสิครับปู
สามตัวตรงเลย
อืม
ตรงๆเลยไม่ต้องโต๊ดหนึ่งเมษายนเนาะ
ครับ ครับผม
หนึ่งเมษายน โอ้ ในรอบสามปีเด้ผู้ใหญ่ใจดีไม่ไม่ได้เจาะให้นานแล้วนะ
ครับ
สามปีนะถึงเจาะให้สามสามตัว เพราะว่า ส่วนมากแล้วก็จะให้เป็นเลขรูดเลขวิ่งกันเนาะ
ครับ
มาเที่ยวนี้ผู้ใหญ่ใจดี เมตตา เพิ่นเจาะมาให้สามตัวตรงๆสามตัวแขนแขนเม็ดเดียวในในงวดนี้หนึ่งเมษา
ครับ
อ่าญาติพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วไทยทั่วโลก ก็ขอให้โชคดีมีเงิน ใส่สงกรานต์เหลือเฟือเนาะ
สาธุปูนะครับเนาะให้มาสามตัวตรงๆเลยปู
อ่าเหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้ เพิ่นให้มาสามตัว
ครับ
แตกใส่เมษาแล้วนะคะพระอาจารย์
โอ้ยแตก สามปีที่แล้วจำได้บ่หกหนึ่งแปดเพิ่นก็ให้มาได้หั่น
ค่ะ
สามตัวนะ สามปีแล้วนะเพิ่นบ่ได้เจาะให้แต่งวดนี้พิเศษเพิ่นมาเจาะให้
ค่ะ
ครับ
เลขประมูลบน นะกะ จังใดก็เบิ่งเป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี อ่าทุกครั้งอาจารย์ก็อยากให้ อยากให้พวกไทยเรานี่รวยทุกคนแหละเนาะ
ครับ
ทั่วไทยทั่วโลก
อยากให้ได้โชคกัน
อยากให้ได้โชคได้ลาภอ่า
ทุกคนนะครับปู
โดยเฉพาะคนที่มีเลขดีเลขเด่นนั้นนำไปจับคู่เนาะ
ครับ
จับคู่ก็สิสมหวัง หรือจะ สายหลุดสายวิ่ง อ่าสายหลุดสายวิ่งก็ไม่พลาด อันนี้เลขประมูลบนอย่างเดียว แต่ว่าเมื่อกี้นี่ลงล่างเสย โอ้ย เจ็ดแปดแปดเจ็ด
นะปู
ออกก็มีลอตเตอรี่สามแปดเจ็ดเนาะ
เลขเด่นนี่กับเลขติดนี่ถือว่าแม่นนะครับคุณนะครับท่านผู้ชม
แม่นแม่น
เด่นแปดกับหนึ่งนะครับ เลขติดห้ากับเจ็ด
อืม
นี่ครับท่านผู้ชม
เนาะแต่ว่าไปลงรางเนาะไปลงราง
ครับผม แมน นี่ครับ โอ้ลมท่านผู้ชม
ล่ม อ่ะ
เอา
มาในแนวทางมือนี้กะ เอากะ เป็น แนวทางอีกหนึ่งอย่างที่ทำให้เราได้มีทางเลือก
ครับ
เนาะทางเลือกบางคนอาจอยากจะปลดหนี้บางคนอาจจะเขาเรียกว่ามีเงินเหลือใช้สงกรานต์บางคนอาจจะสร้างทานบารมี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่นบ่บางคนอยากที่ซื้อเสื้อใหม่ซื้อผ้าใหม่อ่าบางคนอาจจะทำบ้านใหม่อ่าบางคนอาจจะซื้อรถใหม่ยังสินะก็เป็นไปได้เอามาในแนวทางวันนี้เพิ่นให้มาแล้วอ่าหนึ่งตัวอ่าเลขประมูลนี่นี่เลขประมูลบนเที่ยวนี้พิเศษเด้อพี่น้อง
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอ่าให้
ห้ากับสี่นะครับผม
ให้ทายว่าเพิ่นว่าเพิ่นเรียกตัวใดให้ทาย
หาครับ
<laughs> โอ้ย
อ้าว คือไทยถูก
ใช่
<laughs> เอา
แต่ <laughs>
ขนาดยังไม่ทันได้เจาะเลยยังทายผิด
อ่า
โอ
เอาได้
้ ยขนาดยังไม่ทันเลือกลอตเตอรี่เลยยังทายผิดกันแล้ว
เอา ได้
เอ้าผู้ใหญ่ใจดี
เอาสี่
ฟันมาให้นะ เน้นมาให้สี่เม็ดเดียว
เอาท่านผู้ชมเอาเน้นสี่เลยพี่น้องได้อบอมเป็นหา
บ่าวเฒ่า
อ
<laughs> ว่า
บ่าว
ืม
ว่าต่อเพิ่นมักหา
เฒ่าประเมินหาเนาะค่ะพี่น้อง
อืม
คือว่าสี่นี่มันมายากอะนะ
ครับ
แต่ว่าคันได้มาก็มาง่ายๆเด้อคันได้มาแล้วมาติดๆเลยเอาทีนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเจาะมาให้ชุดเดียวแกนๆพี่น้องเลย
อืม ครับ ครับ
เอาสามตัวสามตัวตรงๆไม่ต้องตดอ่าในแนวทางของผู้ใหญ่ใจดีก็ขอขอบคุณมากๆเพราะอาจารย์เองก็อยากจะมีตู้เย็น <laughs> อยากจะซื้อตู้เย็นอาจารย์เองก็จะจัดอยู่เหมือนกันเอ้าสลากสักใบสองใบเด้อพี่น้องเด้อเอาคนเจาะมาให้แขนๆเลย
ครับ
ศูนย์ เก้า
เก้า
สี่
สี่
ชุดเดียว
ชุดเดียว
สองตัวก็ตรงๆพี่น้อง
ครับ
ไม่ต้องกลับเก้าสี่ค่อนข้างที่จะ
โอ้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับแต่ว่าหาเพิ่นบริจับให้มาครับปู
ว้า
ถ้าผู้ใดชอบหาพี่น้องศูนย์เก้าห้า
<laughs> ชอบหาเอาได้
อ้าว บ่าวเฒ่า
<laughs> อ่า
บ่าวเฒ่า
เออ
เอายัดเยียดใส่ทะเบียนรถอีกเด้อล่ะพี่น้อง เก้าสี่เก้าโอ้ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามัน ถ้า
ศูนย์เก้าห้า
อืม
แต่ถ้าจะเล่นห้าก็ระวังหน่อย
ทำไมปวดไม่
ดับหน่วยสิบ
ดับหน่วยสิบโอ้
เนี่ย
ครับ
ถ้าคนคิดเลขเป็นเขาก็เขาก็ต้องคิดแบบบ่าวเท่าอ่ะอ่า
ครับ
บ่าวเท่าคิดถูกแล้วนี่ศูนย์เก้าห้าเนี่ย
เพราะ เพิ่นให้มาหากับซีนะพี่น้อง
แม่น
ครับผม
ก็เก้าห้าเก้าสี่เนาะ
ครับอืม
แต่เลขประมูลบนเนี่ยบางทีมาด้วยกันเหมือนสี่สามเห็นบ่
ครับ
อาจจะเป็นห้าสี่ได้
อืม ครับ
คือห้าเก้าสี่ประมาณเนี้ยถ้าคนคิดเป็นน่ะเด้
ครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็ศูนย์ห้าสี่นี่เด้
ครับ
มานำกันดีคือหยังนี่
ค่ะ ค่ะ
อ่าเนี่ยเนี่ยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะคนเจาะให้
ครับ เจาะให้สามตัว
คนเจาะให้สามตัว
<coughs> ครับผม
อาจารย์ก็ปรารถนาอยากได้ตู้เย็นจักเครื่องเด้อ
ครับ
เอาในในแนวทางตัวนี้อาจารย์อ่าอยากให้ทุกคนได้ร่วมบุญเนาะ
ครับ
อ่าร่วมบุญผู้ละห้าบาทสิบบาท
ค่ะ
อ่าที่เหลือบ่ต้องห่วงซื้อน้ำซื้อหยังซื้อ
ครับ
อ่าถวายท่านน้ำวัดน้ำว่าอาราม
ครับ
อ่า เอานี่เอาเลขบัญชีอาจารย์เด้อ
เหลือ
ครับผม
เหลือเหลือจากตู้เย็นก็เป็นพัดพัดลมแอร์สักตัวก็ยังดี
อ่า เออเหลือ อ่ากสิกรไทยอ่าให้เรียกบ่ถือดอกว่าสักแต่ว่าอยากขอความ
มักบ่พ่อ
เหลือจาก
เมตตา
โอ
ตู้เย็นก็เป็นพัดลม
้
อ่าก
ไอน้ำเย็นๆ
คือบ่พ่อ
คือบ่พ่อ
สักตัวก็
สิกร
มักบ่พ่อ
ยังดี
ไทย
บ่มักแต่ว่าล่างเด้อ
ไทย
จังไดพ่อ
ล่างมันได้อยู่บนบ่ได้ดอก
ศูนย์ห้า
ผลบ่ได้
สามแปด
พ่อสักว่าบนมาบ่ได้
เจ็ดหก
ล่างได้อยู่
ห้าหก
พอสักนอนมาเลย
สามห้านี่เลขบัญชีเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่เดินมา ไม่เดินมาวิ่งมาที
ครับ
วิชัย
นอนมาทุกทีเลย
อืม นี่บัญชีของอาจารย์เองหรอก
เลขนอนมาเนาะ
อ่าเลขบัญชีของอาจารย์เอง
อ่า <coughs>
อาจารย์อยากซื้อตู้เย็นสักเครื่องหนึ่ง
นะครับผมเอา
ห้าพันกว่าบาท
นะครับผู้ใดอยากอ่า
อ่าปีสี่ห้า
ถวายปูนะพี่น้องเนาะนะครับตู้เย็นนะครับหนาฮ้อนนะครับผมปูว่าในกุฏนะครับกุฏิกับฮ้อนพี่น้องอากาศฮ้อนนะครับเนาะ
อ่า อ่า ฮ้อนคักอืม
กับอากาศฮ้อนๆปูว่าเรื่องเทืออยากจะ
แมน
โอ้วิ่ง
ชั้นน้ำเย็นๆเนาะพี่น้องเนาะ
แมน
สี่ตัวเดียววิ่งสี่ตัวเดียว
หาเอฟซีผู้ใดอยากจะถวาย นะครับ
อานิสงส์มากมายเด้ถวายต้นเศรษฐี
ครับ ตู้เย็น <laughs>
รวยโชคลาภตลอดปี <laughs> เออ
อ่า นะครับเฮ็ดบุญแล้วห้าได้โชคสามตัวตรงๆน้ำปูพี่น้องนะครับผม
เออตามกำลัง
อากาศร้อนช่วงนี้นะครับ
อืม โมแน่เด้เจอมหาเศรษฐีมันใจบุญอยู่ที่ไหนซื้อส่งมานำรถก็ได้
อ๋อ
<laughs> เอาบ่แน่ละปู
แต่ <laughs> แต่ว่าจะส่งมาเก็บเงินปลายทางเด้อบ่มีเด้อพี่น้อง
โอ้ย
เดี๋ยวมันซื้อ
<laughs> ต้องต้องจ่ายมาก่อนเนี่ย
เฮ้ยได้ยินอยู่
เออ
บ่เป็นหยังค่ะบ่
นี่ส่ง ส่ง
เออ
เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ส่งเงินปลายทางน่ะ
เออเอา
เอฟ ซี เพิ่นรู้ดีค่ะ
ได้ยินอยู่
เออเอา
ครับอ่าเอานะครับ
ก็ตามอ่า
อืม
ความปรารถนาเนาะ
ครับ
อ่าแต่เฮาขอให้ทุกคน
ส่งเงินไป
อ่า
พิจารณาเอาได้อพอสักนี่ของเพิ่นมานำกันดีดีๆได้บางหันก็มาลาง
พอสัก
เจ้าบ่ถือได้บางหันเจ็ดแปดนี่นี่นี่เจ็ดแปดมาลาง
พอสัก เอฟซีเดี๋ยวเพิ่นเอ่อ
อืม
จัดการส่งมาให้หอดวัดเลยเด้อปัวเก็บตังค์ไปทาง
เนี่ยเนี่ยเอาไว้พอสักเบิ่งเนี่ยเนี่ย
เออ
เจ้าเว้าเจ้าเว้าก็บ่ผิดดอกเมื่อกี้นี่ก็บนมันก็ไปลางเห็นบ่เม็ดเดียว
เอา
นั่นแล้วนั่นแล้ว
เนี่ย
เอา
บัด
นั่นแล้ว
ใส่ปูปูเอาเอาว่างให้เพิ่นเบิ่ง
งวดนี้งวดนี้อ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
แมน
คู่กันนะครับผม
เนี่ย
แมนแมนแมน
อ่าเห็นไหมครับ
บนมันก็
เอ
ท่านผู้ชม
ไปลาง้
ยนั่นแล้ว
นะครับ
แต่ว่างวดที่แล้วข่อยบอกว่าซื้อบนแถมล่างแต่งวดนี้ข่อยบ่ได้ว่าเด้
ไปวง วงนี่วงนี่
ครับ
วงนี่วงนี่วงนี่ล่าง
วงตัวไหนพอสัก
หานั่นละลงล่า
หา
เออบ่เป็น
งลงล่าง
หาลงล่างบอกพอสัก
หยังบ่เป็นหยังอันนี้มัน
แมน
อืม
สูตรบนอันนี้สูตรบนอ่า
อืม
เนี่ยเที่ยวที่แล้วเที่ยวที่แล้วซื้อบนแถมล่างเห็นบ่ไปล่าง
นั่นจังสั่นแล้วนั่น
ครับ
มานำกันดีดีเด้อืม
อืม
แต่ว่าเฮากะเพิ่นในรอบสามปีเพิ่นบ่เคยเจาะให้เพิ่นเจาะให้ปีนั้นหกหนึ่งแปดเนี่ยตรงๆอ่ะ
เอ้ อาญะ
สามปีมาแล้วนี่เพิ่งจะเจาะนี่เป็นครั้งแรกเอานำมาให้ เอฟ
เอา
ซี ได้ตู้เย็นได้ตู้เย็นจักร้อยเครื่องได้พี่น้องเด้อเอาร้อยวัดเนาะ
นะครับ <laughs>
ต้นเศรษฐีหลายวัดเด้อ
อ่าเอาท่านผู้ชมนะครับเนาะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมอ่าเลขประมูลบนนะครับท่านผู้ชมครับอ่า นะครับผม หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะพี่น้องนะครับผู้ใหญ่ใจดีให้มาห้ากับสี่นะครับเน้นที่สี่นะครับงวดนี้เพิ่นเจาะมาให้ในหลายปีเพิ่นบริเจาะสามตัวมาให้ได้อท่านผู้ชมสามตัวศูนย์เก้าสี่เม็ดเดียวเก้าสี่เม็ดเดียวผู้ใดมักหากะคือปูบอกครับผมจับใส่เก้าศูนย์เก้าห้า
อืม
นะครับหรือห้าเก้าสี่นะครับผู้ใดจะชอบจับใส่ไปน้ำกันคือหาเก้าสี่นะครับ
และอีกตัวหนึงก็ศูนย์หาซี่นี่เด้
ศูนย์หาสี่อ่า
มานำกันดีๆเด้
ครับ
<laughs> แต่ว่าก็อย่าหลายตัวเราอาจารย์อาจารย์ให้เรามองตัวนี้ แต่ใครมีเลขดีเลขเด่นเนาะ
ครับ
เอามาจับใส่สี่กับห้าเออจับใส่สี่กับห้า
เอาสาธุบุญเด้อท่านผู้ชมเด้อปูวานะครับหนาฮ้อนนี่นะครับผมขาดตู้เย็นนะครับขาดตู้เย็นเด้อพี่น้องเด้อสายบุญนะครับปูวาจะสั่งอะไรมาเก็บปลายทางบ่เอาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> นะครับสั่งไม่ปูเลยเด้อ <laughs> สั่งไม่ปูแล้วแต่ว่าเก็บปลายทางปูวาบ่เอาแบบนั้นเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ <laughs> อ่าเอาแคป
กูว่ามีเงินจ่ายเนี่ย
อ่าแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อนะครับสาอ่า <laughs> มาหอดถึงแล้วเด้อ
โอ้
เอาครับ
เออ
ให้โชคให้หมานเด้อพี่น้องเด้อนะครับเลขประมูลบนห้ากับสี่เด่นที่สี่ผู้ใหญ่ใจดีเจาะให้หางเดียวศูนย์เก้าสี่ เก้าสี่เม็ดเดียวนะครับสาธุบุญน้ำครับผมให้โชคให้หมานรวยๆเฮงๆนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผมเดินทางช่วงสงกรานต์ให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยไปบองใดก็ให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสาธุค่ะปู่พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ